ผู้ชมครับยางพารานั้นถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆสำหรับประเทศไทยและประเทศไทยนั้นครับก็สามารถปลูกและก็ส่งออกได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาราคาในตลาดโลกตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับก็ตามทิศทางของภาวะเศรษฐกิจก็ดีแล้วก็ความต้องการตลาดโลกที่เพิ่มมากขึ้นตัวนี้ก็เลยทำให้หลายคนเริ่มจับตามองทางฝั่งของยางพารานะแต่แน่นอนครับยางพาราเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงขาขึ้นก็อาจจะมีบ้างนะครับในระยะถัดไปต้องดูนะครับถ้าเราไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้เนี่ยในช่วงที่อาจจะเจอกับขาลงเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลชุดนี้ก่อนนะครับทางฝั่งของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ครับก็มีการศึกษาเรื่องการส่งออกยางพาราของประเทศไทยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็มีการพูดถึงนะครับประเด็นที่อยากจะมุ่งเน้นการส่งเสริมการส่งออกผลิตภัณฑ์จากยางพาราไปสู่ตลาดต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นครับในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ การส่งออกสินค้าในรูปแบบของยางแท่งน้ำยางข้นแล้วก็ยางแผ่นดิบนะครับมีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆก็เลยทำให้ไทยนั้นมีมูลค่าการส่งออกยางพาราในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับรวมกันทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทเติบโตมากถึงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ทำให้ยางพารานั้นก็ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรส่งออกอันดับที่สองของไทยรองจากผลไม้ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไปดูสัดส่วนของแต่ละประเทศนะคะ คุณผู้ชมไล่เรียงตลาดสำคัญสำคัญที่ประเทศไทยส่งออกยางพารานะคะ อันดับหนึ่งคือประเทศจีนค่ะ สัดส่วนอยู่ที่ร้อยละสามสิบห้านะคะ ประมาณหนึ่งในสามของทั้งหมด แล้วก็มีมาเลเซียร้อยละสิบสี่ สหรัฐอเมริการ้อยละแปด ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ตามลำดับนะคะ ส่วนแนวโน้มการส่งออกยางพาราในปีนี้ค่ะ ก็มีการมองบวกนะคะ ว่าน่าจะส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์สาม ซึ่งทางข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยคาดว่าประเทศไทยนะคะ น่าจะมีการส่งออกยางพาราปีนี้นะคะ อยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านตันค่ะ
และจากสถิติเรื่องของการส่งออกสินค้ายางพาราในปี สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะฮะก็บ่งชี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วมีปัจจัยบวกอยู่หลายอย่างที่ผลักดันอยู่มาดูปัจจัยแรกกันครับปัจจัยแรกคือความต้องการในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นไปโดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็มีผลครับที่ทำให้ความต้องการสินค้าป้องกันการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นถุงมือยางเนี่ยอันนี้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญราคาก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นก็เลยทำให้ฐานะของผู้ประกอบการชาวไทยเนี่ยนะครับผลประกอบการเนี่ยทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับส่วนที่สองคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงจากการเดินทางนี่แหละครับเพราะว่าแน่นอนครับพอเราเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า หลายคนถ้ามีกำลังซื้อถ้าเลือกได้นะครับก็คงจะไม่อยากมีการใช้รถสาธารณะนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้ออันนี้เรากำลังพูดถึงในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะทำให้ความต้องการในการใช้รถเนี่ยมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นยอดขายรถตอนนี้เริ่มที่จะฟื้นแล้วบวกกับทางรถ อี วี รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแน่นอนครับล้อรถยนต์เนี่ยก็ทำมาจากยางพาราก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ รวมไปถึงเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นนะคะ ภาคอุตสาหกรรมก็มีการใช้ยางเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไหนจะมีเรื่องของการเร่งลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องใช้ยางในภาคก่อสร้างด้วยนะคะ ก็ถือว่าปีนี้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นปีทองสำหรับตลาดยางพาราจริงๆ ซึ่งราคายางล่าสุดเมื่อวานนี้พุ่งขึ้นกิโลกรัมละ หกสิบ กว่าบาท อยู่ที่ประมาณ หกสิ สามถึงหกสิบแปด บาท ถือว่าสูงมากที่สุดในรอบ สอง ปีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ปิดการกรีดชาวสวนบางส่วนก็เลยอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากราคาที่ขึ้นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเราคาดกันค่ะว่าในช่วงแรกของปีนี้นะคะ การส่งออกยางพาราของไทยน่าจะยังเติบโตเป็นบวก ถึงแม้ว่าจะเจอความท้าทายหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด เรื่องของสต็อกถุงมือยางที่อยู่ในมือของผู้นำเข้าที่ยังมีอยู่เยอะนะคะ แต่ตลาดส่งออกยางพาราของไทยก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำยางในช่วงต้นปีของมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกยางพารารายใหญ่ของโลกเนี่ยหมดแล้ว รวมไปถึงผลผลิตยางพาราในอินโดนีเซียตอนนี้ประสบปัญหาโรคใบร่วงทำให้อุปทานสู่ตลาดโลกลดลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับตลาดยางพาราของประเทศไทยด้วยค่ะ
คือ supply ในตลาดโลกก็หายไปนะครับในขณะที่ความต้องการในตลาดโลกกลับปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาก็ทำให้ความต้องการยางทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้น จึงคาดการณ์นะครับว่าปัจจัยเหล่านี้น่าจะช่วยทำให้การส่งออกยางพาราของไทยขยายตัวได้ดีในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการประเมินตลาดศักยภาพในการส่งออกในแต่ละหมวดเลยนะครับ หมวดน้ำยางข้นเป็นวัตถุดิบในการผลิตถุงมือยางถุงมือทางการแพทย์ถุงยางอนามัยท่อยางสายยางกาวยางแล้วก็อุปกรณ์ยางที่ใช้ทางการทางการแพทย์นะครับตลาดที่มีศักยภาพคือมาเลเซียจีนอินโดนีเซียเกาหลีใต้และบราซิลเป็นต้น ยางแผ่นดิบครับเป็นวัตถุดิบขั้นกลางในอุตสาหกรรมผลิตยางแล้วก็เป็นชนิดของยางที่มีการผลิตมากที่สุดของประเทศไทยครับตลาดที่มีศักยภาพในการส่งออกเช่นจีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาบราซิลและสเปน ส่วนยางแท่งนะครับก็ผลิตจากยางแผ่นดิบแล้วก็น้ำยางข้นเป็นวัตถุดิบขั้นกลางที่ใช้ในการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ยางประเภทต่างๆซึ่งก็มีตลาดที่สำคัญที่มีศักยภาพเช่นจีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและไต้หวันเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ไปดูพืชพระเอกอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นพระเอกที่ประเทศไทยส่งออกไปก็คือการส่งออกข้าวนะคะ แนวโน้มก็ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราเริ่มไตรมาสที่สองแล้ว ย้อนกลับไปดูตอนไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะคะ มีข้อมูลจากทางนายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย คุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ค่ะ เขาบอกว่าการส่งออกข้าวไทยในไตรมาสที่สองประจำปีนี้น่าจะมีแนวโน้มที่ดี ประเมินว่าปริมาณการส่งออกจะใกล้เคียงกับไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ที่ส่งออกได้สองล้านตัน หรือเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดแสน ถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ตัน ถึงแม้ว่าในเดือนเมษายนนี้น่าจะเป็นเดือนที่มีวันหยุดยาวนะคะ แต่ตอนนี้มีคำสั่งซื้อล่วงหน้าและการรับมอบข้าวก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ปัจจัยที่จะมีผลทำให้การส่งออกข้าวไทยยังแข่งขันได้ดีในตลาดโลกนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าเงินบาทด้วยที่มีทิศทางของการอ่อนตัวลงมาบางช่วงนะครับก็อยู่ประมาณสักสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์สหรัฐแต่ตอนนี้เริ่มลงมาอยู่ในโซนประมาณสักสามสิบสองบาทสามสิบสตางค์นะครับ ตรงนี้ทิศทางค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็มีผลครับที่ทำให้ราคาข้าวส่งออกของไทยเนี่ยตอนนี้ใกล้เคียงกับทางฝั่งของเวียดนามคือในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมธัญพืชนะฮะหรือว่าสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยราคาถึงขยับขึ้นไปเยอะเลยแต่หันมาดูข้าวไทยเอ๊ะทำไมถึงติดลบประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นในเชิงของการส่งออกเองเนี่ยในมุมของคุณลูกค้าเองพอเปรียบเทียบกันถ้าเขาไม่ได้มองนะครับว่าอ๋อข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวพรีเมียมสมมุติเขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะฮะ
อืม อืม
แน่นอนครับราคามันก็จะสูสีคู่คี่กันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ปีนี้ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสมาคมเนี่ยครับเขาก็มั่นใจว่าน่าจะทำได้ตามเป้าหมายนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของการส่งออกในบ้านเราเนี่ยก็มีบางปีโดยเฉพาะปี สองพันสิบสาม เนี่ยที่ลดลงมาพอสมควรเลยทีเดียวปีนี้ก็คาดหวังนะครับว่าน่าจะกลับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะถ้าไปดูเรื่องของราคาข้าวไทยแล้วก็เวียดนามที่เป็นคู่แข่งสำคัญนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อตันส่วนข้าวหอมมะลิเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อตันก็มีความต้องการข้าวโลกที่สูงขึ้นปัจจัยบวกข้าวไทยที่จะเกิดขึ้นนะคะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่าจะส่งออกได้ถึงประมาณ แปด ล้านตันสำหรับปีนี้นะคะคาดการเอาไว้จากเดิมที่ตั้งเอาไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านตันซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำได้จริงนะคะก็ลุ้นจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาชิงแชมป์อยู่ที่อันดับสองของการส่งออกข้าวโลกรองจากประเทศอินเดียแต่ว่าเราก็ห่างชั้นเขาอยู่พอสมควรเขาส่งออกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านตันส่วนประเทศเวียดนามนะคะมาเป็นอันดับสองหลายปีแล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านตันค่ะ
ครับก็ต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้ลุ้นเพราะว่าประเทศไทยเองก็จะมีตลาดใหม่ๆซึ่งก่อนหน้านี้เราถูกแบนไปนะครับเป็นระยะเวลากว่าเจ็ดปีเช่นตลาดอิรักเป็นต้นนะครับปีที่แล้วเราเห็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้วนะครับเพราะว่าจำนวนตันนะครับที่มีการส่งออกไปทางฝั่งอิรักคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ตันด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากก่อนหน้านี้เราเจอปัญหากันนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเคลียร์กันได้แล้วและปีนี้ถ้าเราเปิดตลาดนี้ได้นะครับแน่นอนครับเราสามารถที่จะเปิดตลาดทางฝั่งของตะวันออกกลางได้อีกหลายประเทศก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่แน่นอนครับสำหรับตัวปัจจัยที่สนับสนุนการส่งออกข้าวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นๆด้วยเช่นถ้าหากว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยืดเยื้อนะครับ
อืม
แล้วก็มีการใช้มาตรการคว่ำบาตรปัจจัยนี้อาจจะทำให้ประเทศผู้นำเข้าเนี่ยเขาต้องมีการหาตลาดใหม่ๆซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงรัฐบาลหลายประเทศที่เคยควบคุมโควต้าการนำเข้าหรือว่าใช้วิธีการประมูลรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี นะคะเขาก็มีการลดบทบาทลงมีการเปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนและบริษัทเทรดดิ้งเจรจาซื้อขายกันเองนะคะแทนผ่านการเจรจาโดยรัฐแต่ว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ดูแลปริมาณและเก็บภาษีนำเข้ามากกว่าเป็นผู้ปฏิบัติเองนะคะดังนั้นวิธีการขายข้าวแบบ จี ทู จี ก็เชื่อว่าอาจจะต้องเลิกใช้ในอนาคตรวมไปถึงกลุ่มประเทศผู้นำเข้าสำคัญสำคัญอย่างที่คุณอีกเพิ่งบอกไปเลยก็คือมีอิรักด้วยนะคะอิหร่านประเทศจีนแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็แอฟริการวมไปถึงมีปัจจัยบวกอีกหลายอย่างที่น่าจับตาค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกทำให้ผู้นำเข้าอย่างแถบแอฟริกา แถบตะวันออกกลางต้องการข้าวมากขึ้น แล้วก็กำลังซื้อเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ รวมไปถึงปัญหาโลจิสติกที่ค้างค้างอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีตอนนี้ก็น่าจะคลี่คลายขึ้นค่ะ
และสิ่งสำคัญคือหลังจากที่เจอกับวิกฤตสงครามรัสเซียกับยูเครนผมว่าหลายประเทศเองก็หันกลับมาทบทวนในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารแล้วนะครับอันนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญในระยะถัดไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ